คันในช่องคลอดตกขาวบ่อยๆแก้ได้อย่างไรนะครับ คุณผู้หญิงของเรานะฮะพอมีอาการคันแล้วก็ตกขาวในช่องคลอดนะครับมันเป็นสิ่งที่เราเองก็หาวิธีเพราะมันรำคาญนะครับโดยเฉพาะหลายท่านที่ต้องหลับนอนกับคุณสามีแฟนของเรานั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่นะครับเราคันเราตกขาวมันรำคาญแล้วก็ทำให้กิจกรรมต่างๆนั้นมันเป็นอุปสรรคทั้งหมดเลยนะครับจะทำงานส่วนตัว จะทำอะไรก็ตามนะหมอเข้าใจนะครับ นะในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าให้ท่านฟังนะครับว่าเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันนะฮะ เท่าที่หมอรักษามาอย่างยาวนานนะครับพบว่าคุณผู้หญิงของเรานั้นมีภาวะเลือดค่อนข้างจางนะครับเมื่อไหร่ที่เลือดเราค่อนข้างจางเป็นเวลานานติดต่อกันเสร็จแล้วมันจะทำให้ฮอร์โมนของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมา เมื่อฮอร์โมนผิดเพี้ยนขึ้นมาไปเรื่อยๆนะครับมันส่งผลให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นกลับมาทำลายตัวเองกลับมาทำลายตัวระบบผิวหนังระบบอวัยวะภายในของเรารวมถึงตัวมดลูกของเรานะครับ นะฮะสิ่งที่สำคัญก็คือ ก็คือเราต้องไปแก้ในเรื่องของ ภาวะเลือดจางให้ได้นะครับการที่เราจะแก้ภาวะเลือดจางนั้นนะครับก็คือ เราต้องทานอาหารโปรตีนที่ไม่แสลงก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองดอกสีขาว ให้ทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผักที่ไม่แสลงก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วยาวผักชีนะครับปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลือง แล้วก็ส่วนข้าวเองให้ทานน้อยๆนะครับทานข้าวสวยสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องหรือให้ลดปริมาณข้าวลงเน้นกับข้าวที่หมอบอกเท่านั้นนะครับจำเฉพาะที่หมอบอกเท่านั้น นะฮะแล้วก็กับข้าวต้องปรุงเองนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือนะครับอาหารแสลงนะฮะอาหารแสลงเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็ทานทุกวันนะเช่นปลาร้าปลาเจ้าพอกดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดพวกเบเกอรี่นะครับพวกเนื้อวัวเนื้อควายเป็นต้นนะฮะอาหารเหล่านี้นะเราทานเข้าไปนะครับเราจะทราบหรือไม่ทราบก็ตามแต่ทานเข้าไปแล้วมันจะทำให้ร่างกายของเราอักเสบนะครับให้ท่านสังเกตได้เลยนะครับว่าท่านทานอาหารพวกนี้นะครับเป็นประจำแล้วลองหยุดทานอาหารที่ Mor-A บอกเท่านั้นว่าอาการมันจะดีขึ้นไหมนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราอาจจะไม่ทราบก็คือว่านะคนที่มีสามีมีแฟนนะการหลับนอนด้วยกันนะครับ นะตัวน้ำเชื้ออสุจินั้นเข้าสู่ช่องคลอดของคุณผู้หญิงนะครับอาหารต่างๆที่สามีของเราทานเข้าไปเขาก็ผลิตเป็นน้ำเชื้ออสุจิอาหารแสลงก็เข้าไปสู่คุณผู้หญิงได้เช่นเดียวกันร่างกายคุณผู้หญิงก็ดูดซับเข้าไปใช้ นะฮะมันก็เลยทำให้เป็นเหตุผลที่ทำให้มดลูกของเรานั้นเกิดการอักเสบตลอดเวลาพอเกิดการอักเสบมากเข้ามากเข้านะครับตัวภูมิต่างๆที่ ภูมิหรือเชื้อต่างๆที่อยู่ใน ช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเรานั้นนะครับก็อ่อนแอลงนะฮะ มันก็เกิดการอักเสบขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็เป็นที่มาของการตกขาวหรือคันในช่องคลอดนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าสิ่งที่ Mor-A ห้ามนั้นเราอาจจะทานทุกวันนะครับนะเข้าใจนะมันอร่อยนะแต่ว่าพอเราเป็นแล้วก็ต้องทานเฉพาะที่ Mor-A บอกเท่านั้นนะครับนะท่านใดที่ฟังคลิป Mor-A เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็อยากให้ Mor-A พูดเรื่องอะไรโรคอะไรอาการอะไรนะครับก็พิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ Mor-A มีประสบการณ์ในในการรักษาโรคมากมายเลยนะครับก็อยากจะเอาประสบการณ์ต่างๆนะครับมาฝากทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ